สวัสดีครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็น Addition Walker Series 2 นะครับสีขาว Triple White นะครับขาวมากครับขาวมากๆครับตัวนี้นะครับไซส์นะครับอยู่ที่ 46 30 เซนนะครับแต่คู่นี้นะครับผมใช้เองนะครับผมก็เลยแบบผมอยากให้แนะนำนะครับแนะนำให้ลูกค้าเผื่อไซส์สักนิดนึงนะครับแนะนำแค่ 295 เท่านั้นนะครับถึงจะป้ายไซส์จะบอก 30 เซนนะครับแต่ผมอยากจะแนะนำแค่ 295 นะครับ ถ้า 295 ใส่ไม่ได้เอามาคืนเลยนะครับนี่ครับใส่หลวมไปเอามาคืนเลยนะครับแนะนำผู้ที่ใส่ 295 นะครับ นี่ครับผมเผื่อไว้สักนิดนึงนะครับเพราะว่า ระหว่างช่องเท้านะครับมันจะได้แบบมีความเย็นนะครับเพราะว่ารองเท้าหนังเนาะแต่ว่าผมถามว่าเรื่องระบายอากาศดีไหมผมว่าโอเคเลยนะเพราะว่าผมใช้อยู่นะครับแต่ว่าผมใช้สีดำอยู่นะครับ เนาะใส่ไปทำงานอยู่นะครับวันแรกแบบคือวันแรกมันก็ยังดูแข็งๆเนาะมันดูแบบเฮ้ยมันทำไมแข็งจังว่าอะไรเงี้ยนะครับแต่พอตอนเย็นนะครับมันจะนุ่มนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมหาข้อมูลนะครับก็บอกว่าตัวบุ๊กนะครับ DNA ล้อไอ DNA พวกนี้นะครับมันจะปรับเข้ากับเท้าคนนะครับตอนแรกๆอ่ะมันใหม่อยู่มันยังไม่เรียนรู้เท้านะครับพูดง่ายๆว่าโฟมมันสามารถเรียนรู้ได้เนาะมันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ นี่ครับสวยมากครับสวยมากซึ่งไอ้โฟมเรียนรู้เท้าเนี่ยมันไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่นะครับขออภัยด้วยครับมันเป็นเทคโนโลยีที่ใช้นานมากแล้วนะครับสำหรับรองเท้าวิ่งนะครับที่ก็โฟมเรียนรู้เท้านะครับ นี่ครับเพราะฉะนั้นเวลาใส่รองเท้าวิ่งหรือใส่รองเท้าแล้วแต่นะครับอะไรก็ได้นะครับไม่ควรใส่ที่จะเป็นแบบมือสองที่เขาใช้งานมาหนักๆแล้วนะครับเพราะโฟมมันจะเรียนรู้ ผู้สวมใส่แล้วนะครับมันจะทำให้เวลาเราใส่มันจะยวบบ้างอะไรบ้างนะครับควรใส่ใหม่ๆไปเลยนะครับเพื่อให้มันจะ เรียนรู้เท้าของตัวเองนะครับอันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับที่ผม ชอบแนะนำให้ลูกค้านะครับสวัสดีครับ